สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วเย็นๆ กับการทำโอทีตอนเย็นเหมือนเดิม มาม่าครับกินง่ายตอนแรกว่าจะไม่กิน มา นอนไปนอนมาไม่ไหวหิวจัดซะหน่อยหนึ่งกระปุกหนึ่งกล่อง ร้อนซดน้ำหมดเลย อ๋อ โล่ง นิคมเหมราช ฟ้าครึ้มๆนะครับเหมือนฝนจะตกทั้งวันละ แต่ยังไม่ตก ที่อื่นตกกันหรือยังครับ มีที่ไหนตกบ้างครับคอมเมนต์มาบอกหน่อยครับ นิคมเหมราชหนองแคยังไม่ตกครับผมได้แต่ครึ้มครับมีลมอยู่ โอ้โหโล่งคอ เย็นอย่างนี้ครับไม่มีอะไรมากครับ มีตู้กดเซเว่นครับมีตู้เซเว่นให้กดน้ำกินมาม่ากินอาหารกินอาหารแห้ง ร้อนไปไม่ไหวจะปากของ ควันอ้วยๆเลยครับ เป็นไงครับเพื่อนๆได้อะไรกินครับตอนเย็นทำโอ มีใครทำโอทีมั้งครับตอนเย็น พนักงานบางคนก็ทำงาน5วัน บางคนก็ทำ6วันไม่เหมือนกันครับแต่ละคนแต่ละที่ ร้อนโล่งคอเลย ซดเข้าไปโล่งคอเลยครับร้อนๆ แจ๋ว มื้อเย็นครับกินง่ายๆรองท้อง ทำโอทีเสร็จกลับบ้าน3 ทุ่ม 4 ทุ่มไปกินข้าวที่บ้านต่อ อีกนิดหน่อยอาบน้ำนอน ต้องยกซดอย่างนี้ครับถึงจะอร่อย อยู่เป็นเพื่อนกันครับตอนเย็นๆอย่างนี้ ใครทำโอทีอยู่บ้างครับตอนนี้ อยู่จังหวัดอะไรกันครับคอมเมนต์มาบอกหน่อยครับผม โอ้ ร้อน แต่โล่งคอดีครับ อย่าไปเป่าเยอะครับเป่าเยอะมันไม่อร่อย สดไปเลยครับ สุดท้าย เรียบร้อย รองท้อง ยุงเนี่ย สุดยอดครับ มื้อเย็นของเรา ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หนุ่มสาวชาวโรงงาน สู้ๆ ทุกคนครับ